กรณีของน้องเคซี่นะครับกับน้องหนูนา Salina ในเมื่อน้องทั้งสองนะครับต้องการทำคอนเทนต์ถ่ายทำชีวิตชาวบ้าน ก็ตามนั้นครับ ถ้าน้องทั้งสองต้องการอยากจะทำนะครับคอนเทนต์ ถ่ายทำชีวิตชาวบ้าน ลุงพลป้าแตนนะครับ ไม่มีสิทธิ์ไปห้าม เพราะน้องทั้งสองเป็น YouTube ที่มีอิสระในการถ่ายทำ แต่นะครับ แต่น้องทั้งสองนะครับก็ต้องเคารพกฎนะครับที่เราตั้งขึ้นมาที่เราตั้งขึ้นมา เราจะไม่ไปถ่ายทำชาวบ้าน ถ้าคนในกลุ่มด้วยกันนะครับไม่ยินดี เราก็จะไม่ทำ แต่ถ้าเมื่อทั้งสองนะครับต้องการอยากถ่ายทำชีวิตชาวบ้าน อยากนั่งพูดคุยไลฟ์สดอะไรกับชาวบ้าน นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของน้องน้องทั้งสอง แต่ในพื้นที่นะครับ พื้นที่แปดไร่ ของลุงกับป้า น้องทั้งสองต้องขออนุญาตลุงกับป้าก่อน ถ้าลุงกับป้าไม่อนุญาตไม่อนุญาตนะครับ ถ้าลุงกับป้าไม่อนุญาต น้องทั้งสองก็ควรจะเคารพ สิทธิ เคารพสิทธิที่ลุงกับป้ามี วันนี้นะครับ ลุงจะบอกนะครับ ให้น้องทั้งสองนะครับ ได้ยินนะครับ ถ้าเกิดดูไลฟ์สดนี้นะครับ ว่า เชิญน้องทั้งสองนะครับถ่ายทำชีวิตชาวบ้านได้เลยนะครับจะเป็นหมู่บ้านไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ให้ รับผิดชอบ ในการกระทำของตัวเอง นะครับ ก็คงไม่เกี่ยวกับลุงกับป้า ย้ำนะครับไม่เกี่ยวกับลุงกับป้า น้องทั้งสองเป็นคนดี น้องทั้งสองเป็นคนดี ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีที่สุด ถ้าสิ่งไหนที่ลุงกับป้า แนะนำ แล้วแต่น้องทั้งสองจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ นะ ก็ถือว่า น้องทั้งสองนะครับ น้องนาคาราแบนนะครับ กับหนูนา Salina นะครับ ก็เป็นยูทูปเบอร์ที่อิสระเป็นยูทูปเบอร์อิสระนะครับ ไม่ได้อยู่กลุ่มนะครับไม่ได้อยู่กลุ่มยูทูปเบอร์ที่อยู่กับลุงพลป้าแตนนะครับ ยืนยันตรงนี้นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ช่อง YouTube ทั้งสองช่องนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับ YouTube ที่อยู่กับลุงกับป้านะครับ